สวัสดีครับวันนี้เรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้กำลังสนุกเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการจินตนาการรูปภาพให้ได้ตามที่เราต้องการเพื่อเอาไปประชาสัมพันธ์ไปทำประกอบการเรียนการสอนประกอบการเสนอขายสินค้านะครับตอนนี้ก็จะเป็นอีกตอนหนึ่งนะครับของ Microsoft Bing นะ ก่อนอื่นเราเข้าไปดูที่ผมทำไว้นะครับเพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ นะ ในการเรียนการสอนหรือไปใช้ในงานของตัวเองก็ได้ผมเข้าร่วมและสร้างก่อนนะ เข้ามาตั้งแต่แรกเลยเนาะ ถ้าใครยังไม่มีก็เข้าไปนี่นะครับ คลิกสร้างได้เลยแล้วก็สร้างมันจะสร้าง Hotmail มาให้นะ ถ้าใครยังไม่ดูก็ลองเข้าไปดู วิดีโอแรกๆที่ทำไว้นะครับทีนี้มาดูผลงานสร้างสรรค์ที่ผมทำไว้ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดอันนี้กันก่อน เนาะโค้ดอันนี้กันก่อน ดูข้อแตกต่างของโค้ดนะครับอันนี้เปรียบเทียบให้ดูข้อแตกต่างของโค้ด อันนี้เป็นลายเสื้อเนาะดูลายเสื้อก่อนนะ ลายเสื้อเห็นไหมครับเราบอกสร้างเสื้อแบรนด์เต็มตัวเสื้อสีดำมีรูปผู้ชายเน้นคำว่าศิวัตรมันก็จะมีข้อความโชว์ให้ ปกติเราจะวาดรูปจินตนาการอย่างเดียวไม่มีข้อความนี่เราออกแบบเสื้อได้นะสวยงาม อันนี้ก็จะเป็น พร้อมนะหรือคำสั่งสร้างแก้วน้ำสีขาวเป็นรูปแมวสีส้มน่ารักกำลังนั่งอยู่มันก็จะออกมาเอ๊ะเป็นแก้วยังไง จะออกมาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนานะปรับพร้อมของเราไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเป็นไปตามที่เราต้องการรูปต่อมาผมก็พัฒนาเป็นแบบนี้ สร้างแก้วน้ำสีขาวมีลายแก้วน้ำเป็นรูปแมวสีส้มน่ารักกำลังนั่งอยู่น่าเห็นไหมก็เริ่มดีขึ้นเห็นไหมก็จะมีรูปแมวอยู่ที่แก้วน้ำ ถ้วยกาแฟ นะครับต่อไปเราก็ลองมาดูอีกอันนึงที่ทำไว้เหมือนกัน อันนี้เห็นไหมครับถ้าเราบอกว่าผู้หญิงสาวสวยกำลังถือแก้วน้ำ ที่มีลายแก้วน้ำเป็นรูปแมวสีส้มน่ารักกำลังนั่งอยู่ก็อาจจะมีแมวอยู่ข้างๆก็ได้เห็นไหมครับ เราก็ลองไปเปลี่ยนอีกรูปแบบหนึ่งเนี่ยลองรูปแบบนี้แล้วก็เปลี่ยนอีก ผู้หญิงสาวสวยกำลังถือแก้วน้ำที่มีลายแก้วน้ำเป็นรูปแมวสีส้มน่ารักนะมันก็จะได้ตรงกับจินตนาการเรามากขึ้นนะอาจจะมุดว่าแมวอยู่ข้างๆก็ไม่เป็นไรแต่รูปนี้ถูกต้องที่สุด เราก็ลองไปเปลี่ยนเอาใช้ Google Translate แปลภาษาไทยของเรานะครับเพื่อที่เราคิดว่าภาษาอังกฤษคงจะทำให้ AI นั้นจินตนาการได้ใกล้เคียงความเป็นจริงหรือเปล่าเนี่ยเราก็บอกใช่ไหม เราก็ไปเปลี่ยนเป็นแก้วน้ำนะครับมี ก็ดูถูกต้องขึ้นละเพราะจะมีแก้วน้ำจะมีรูปแมวเห็นไหมครับเดี๋ยวผมคลิกขยายดู ก็จะเป็นรูปแมวอยู่บนแก้วน้ำ เห็นไหมผู้หญิงสาวสวยหรือเห็นไหมครับแต่นี่เราบอกไม่เอาเราอยากเป็นถ้วยกาแฟ เนาะเราก็ลองมาดูตัวนี้ นะครับเห็นไหมเราก็ไปแปลใน Google Translate นะก็เปลี่ยนจาก glass เป็น coffee cup ถ้วยกาแฟเสียก็จะได้ เห็นไหมครับก็จะได้ออกมา สวยงามเห็นไหมตรงกับที่เราต้องการนะครับ ใช้ภาษาอังกฤษจะดูแล้วจะทำให้ prompt ของเรานั้นรูปของเรานั้นเป็นตรงตามจินตนาการมากขึ้น ดูผมอยากจะให้มีข้อความอยู่ด้วยได้ไหม ผมก็จะใส่ นะ เราก็จะใส่คำว่าอันนี้ลงไป love on bottom นะครับ ก็คือข้างบนนั้นข้าง มีรูปแมวนะมีข้อความ message นะ love on the bottom ก็คือเราพิมพ์ภาษาไทยแล้วภาษาอังกฤษแปลให้นะมีข้อความภาษาคำว่า love อยู่บนนี้ เราก็ดูครับ เห็นไหมก็มีฟอนต์มีตัวอักษรอยู่ด้วยเลยเห็นไหมน่ารักน่ารักออกมาเลยคำว่า love ก็สื่อความหมายเป็นหัวใจก็จะมีรูปหัวใจอยู่ด้วย เห็นไหมครับ นะครับมีคำว่า love เป็นรูปหัวใจ มีรูปแมว แต่อันนี้ก็จะดูใกล้เคียงมากที่สุดเนาะมีรูปแมวแล้วก็มีคำว่า love อยู่ด้านล่าง bottom นะครับดูแล้วแต่เราจะจินตนาการออกแบบมาอย่างไง โดยใช้ prompt อย่างนี้นะครับ ก็หวังว่าคงจะเอาไป ประยุกต์ใช้นะในการเรียนการสอนมีหลายวิชานะการสร้างแบรนด์ธุรกิจดิจิตอลก็ได้ สื่อสร้างสรรค์ธุรกิจดิจิตอลก็ได้นะหลักการคิดออกแบบเชิงนวัตกรรมธุรกิจดิจิตอลอะไรก็ได้ ได้หลายวิชาเลยในการออกแบบในการจินตนาการสร้างสรรค์ความคิดไอเดียของเรานะเอาไปทำดูแล้ว ลองเอามาโชว์กันนะครับ แสดงกันว่า สวยหรือไม่สวยอย่างไรเนาะก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามก็ด้วยนะครับ สวัสดีครับ